สวัสดีจ้าทุกคนสำหรับทริปนี้เฮากะพามาเที่ยวอยู่เมืองศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า ไปรับชมนำกันเลยจ้า ค่าเข้าอุทยานคนละยี่สิบบาท ต่างชาติหนึ่งร้อยบาท ไปซื้อตั๋วนำกันจ้า ได้ตั๋วมาแล้วก็ย่างตรงไปข้างหน้าเลยจ้า จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋ว เจ้าหน้าที่ก็จะบอกเฮาไปขึ้นรถรางจ้า ชมบรรยากาศเมืองศรีเทพไปนำกันจ้า ไปชมกันเลยจ้า อันนี้คือเป็นบรรยากาศวันอาทิตย์จ้า คนก็จะอยากหลายแหน่ เจ้าหน้าที่บอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะหลายจ้า ย่างไปขึ้นรถรางจ้า ย่างไปนำกันจ้า จะมีรถรางจอดอยู่ทางหน้าจ้า รอคิวบ่โดนจ้า
ไปในช่วงสมัยหลังตรงนั้นเราเรียกกันว่าเมืองนอกทางฝั่งซ้ายมือโซนป่ารกๆทึบๆนะคะเมืองนอก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ไร่ ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดให้ชมค่ะ เราสำรวจแล้วว่าทางฝั่งนั้นจะไม่มีกลุ่มโบราณสถานหลัก ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นอาคารประกอบพิธีกรรมเหมือนทางฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งนะคะ ในส่วนของเมืองนอกที่เราสำรวจพบค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เป็นกลุ่มโบราณสถานที่เราจะชมกันนะคะ จุดแรกค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายเราเรียกกันว่าปรางสีเทพค่ะ เป็นปราสาทในวัฒนธรรมเขมรโบราณอายุอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ปีมาแล้ว สร้างขึ้นเพื่อถวายให้กับเทพเจ้าในลัทธิไสยวนิกายก็คือพระศิวะ อายุอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ปีนะคะ อยู่ยุคเดียวกันกับทางแถวพิมายแล้วก็พนมรุ้ง ปราสาทเมืองสิงห์ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และถัดไปจุดที่สองกองหินสูงๆลักษณะคล้ายกับภูเขา ตรงนั้นเราเรียกกันว่าเขาคลังในค่ะ เป็นวัฒนธรรมการสร้างแบบทวารวดีนะคะ อายุ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว ส่วนตรงนี้เหลือเฉพาะตัวฐานด้านล่าง ส่วนยอดที่เคยมีสันนิษฐานว่าน่าจะพังไปก่อนหน้าที่กรมศิลปากรจะเข้ามาดูแลที่ตรงนี้นะคะ จุดเด่นจะอยู่ที่หลังคาสีน้ำตาลที่บริเวณด้านหลังนะคะ ใต้หลังคาตรงนั้นก็จะมีประติมากรรมปูนปั้นประดับรูปคนแคระประกอบไปด้วยคนแคระหน้าคนลิงสิงโตช้างควายค่ะ เชื่อกันว่าเป็นผู้คอยค้ำจุนอาคารทางศาสนา คอยปัดเป่าไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้าใกล้สถานที่แห่งนี้ด้วย แล้วก็ถัดไปที่จุดด้านหน้านะคะ คือปรางสองพี่น้องค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่าบนฐานศิลาแลงสีดำจะมีปราสาทสองหลังตั้งอยู่เคียงคู่กัน มีปรางหลังใหญ่ค่ะ ทางฝั่งด้านขวามือ ฝั่งด้านซ้ายมือจะมีปรางหลังเล็กนะคะ หลังใหญ่ยกให้เป็นพี่ หลังเล็กยกให้เป็นน้อง เปรียบเสมือนพี่กับน้องที่ตั้งอยู่เคียงคู่กัน ก็เลยใช้เป็นชื่อเรียกของตัวโบราณสถานแห่งนี้ อายุอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ปีเท่ากับปรางสีเทพนะคะ สร้างขึ้นในสมัยเดียวกัน จุดเด่นของที่นี่จะอยู่ที่ตัวทับหลังของปางองค์น้องค่ะ ทับหลังที่ยังประดับอยู่ที่นี่เป็นของจริง ซึ่งถือว่าเป็นชิ้นที่สวยที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาทับหลังที่เราพบที่นี่ มีชื่อว่าทับหลังอุมามเหศวรนะคะ เขาบอกว่าใครที่มาที่นี่เราไม่ได้ถ่ายรูปกับทับหลังชิ้นนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เป็นเป็นชิ้นที่สวยแล้วก็ค่อนข้างคมชัดที่สุดค่ะ เดี๋ยวรถจะส่งตรงนี้จุดแรกนะคะ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวเริ่มชมตั้งแต่จุดตรงนี้ค่ะ พอหลังจากชมเสร็จก็
ตอนนี้เราก็ได้ย่างลงมาจากรถรางแล้วจ้า จะไปชมบรรยากาศเขาข้างในจ้า จะมีรูปคนแคระ และก็รูปประติมากรรม รูปลิง รูปหยังมีหลายรูปจ้า ชมบรรยากาศ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพไปนำกันจ้า ออกมาจากเขาข้างในแล้วเราก็สิย่างไปหม้องหลุมที่ว่าเขาเจ้าขุดพ้อกระดูกอายุ สองพัน ปีจ้า จะมีรูปช้างแล้วก็รูปสุนัขจ้า ที่ฝังไว้กับรูปคน ไปชมบรรยากาศภายในจ้าว่าจะเป็นจั่งใด เราก็สิย่างขึ้นไปเทิงๆเพื่อจะเก็บบรรยากาศให้กับซุคนได้เบิ่งทุกมุมในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจ้า ย่างเข้าไปชมบรรยากาศภายในนำกันจ้า ตอนนี้เราก็ได้ย่างมาถึงปางศรีเทพแล้วจ้า ปางศรีเทพสิมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่หน้าปางศรีเทพจ้า มีอายุประมาณเก้าร้อยกว่าปีจ้า ชมบรรยากาศปางศรีเทพไปนำกันจ้า ตอนนี้เราก็ออกมาจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเพื่อสิไปเขาข้างนอกจ้า ไปชมความงดงามของเขาข้างนอก ไปชมบรรยากาศนำกันจ้า เจ้าหน้าที่บอกว่าขี่รถตรงไปแล้วก็สิมีไฟกระพริบกระพริบ แล้วก็ให้เราเลี้ยวซ้ายจ้า เพื่อเข้าไปเขาข้างนอกจ้า ตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่เขาข้างนอก เขาข้างนอกบอกว่าเป็นเขาที่ใหญ่ที่สุด เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีเจดีย์บริวารล้อมรอบจ้า เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปชมบรรยากาศภายในนำกันจ้า คนก็รู้สึกว่าคนจะหลายอยู่จ้า เพราะว่าคนมาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพหลายจ้า ที่ประกาศเป็นมรดกโลกแล้วคนก็อยากมาเที่ยวจ้า เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ซุคนเบิ่งนำไปนำกันจ้า เป็นเจดีย์แบบทวารวดีจ้า ใหญ่โตมโหฬารอีหลี คนไปยืนอยู่เนี่ยตัวน้อยน้อยหนึ่งแต่ว่าใหญ่อีหลีจ้า อยากให้ซุคนมาเบิ่งจ้า เทิงใหญ่เทิงงามจ้า สมัยก่อนเขาเจ้าสร้างจั่งใด เขาเจ้าบ่มีเทคโนโลยี แต่ว่าเขาเจ้าสร้างได้เนาะ แต่ว่าใหญ่โตมโหฬารบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นจ้า เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ซุคนเบิ่งจ้า เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อจ้า กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือน เพื่อเราสิบ่พลาดคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้เราจ้า